เออ วันนี้ วันนี้ก็ป๊าป๊าก็ไปหลายที่ ตั้งแต่เช้า เก้าโมง ก็ไปช่วยเขาที่ช่องสามขนของไปช่วยน้ำท่วม แล้วก็ เลยไปหาซื้อ แวะเห็นร้านของเก่า ก็เลยแวะซื้อนี่มาพอดีเจอนี่มา ที่ใส่กระดาษโน้ต อืม สวยดี ขายห้าสิบบาท ก็เออน่าซื้อมาเก็บไว้นะ ก็ไปหลายที่วันนี้แล้วก็ลงท้ายกลับมาก็ มี meeting ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงคืนอีกห้านาทีเที่ยงคืน ก็ไปหลายที่แล้วก็มี meeting กับเพื่อนนิดหน่อยวันนี้ก็เจอนายยักษ์นายยักษ์เป็นคนตัวใหญ่สูงใหญ่ นะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล ดูแลพวก สต็อกยาอะไรพวกนี้ พอดีที่โรงพยาบาลก็น้ำก็เข้า ก็เห็นบอกว่า คงจะได้หยุดวันพรุ่งนี้ ก็นั่งคุยกัน วันนี้ก็หลายเรื่องแต่ว่าหลักๆก็คือมีสองเรื่องที่น่าจะเป็นกระแส ก็คือเรื่อง จะเทอร์โบ จริงๆก็มีกระแสมานานแต่ว่าป๊าป๊าก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก แต่ว่าก็มีแง่มุมบางแง่มุมที่จะพูดให้หนูฟัง แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง ยุคสุดท้าย คุยกันเรื่อง ปีสองพันสิบสองน้ำจะท่วมจริงไหมถ้าน้ำจะท่วม จะต้องเตรียมมือยังไงรับมือรับศึกกันยังไงอะไรก็นั่งคุยกันที่ฮาปาร์ตี้กันไปอ่ะ แล้วก็ ก็ได้สาระอะไรที่จะมาเล่าให้หนูฟัง ขากลับก็เลยแวะ ซื้อ พอดีไปเจอ เอ่อไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เจอ น้องๆเด็กๆคนหนึ่งเขา ขายซีดีเก่า ก็ไปเจอเนี่ยซีดีชุดนี้มา เนี่ยชุดนี้นะ อ่าก็จะเป็นรวมเกี่ยวกับอ่า เรื่องราวของยุคสุดท้ายเรื่องราว ของภัยพิบัติอะไรที่จะเกิดขึ้นอ่ะก็เลยลองซื้อมาจริงๆดูหลายเรื่องแล้วแหละหลายสอง สองพันสิบสองก็ดูแล้ว The Core ก็ดูแล้ว The Call ก็ดูแล้ว Twitter ก็ดู Deep Impact ก็ดู Perfect Storm ก็ดูแล้ว Okono ก็ดู แต่ After Tomorrow เนี่ย อ่าเคยจะไปดูแต่ไม่ได้ดู แต่ก็คือพอได้ดูดูรูปแล้วก็คิดว่า มันเกี่ยวกับหิมะซึ่งตอนนี้ข่าวก็คือที่นิวยอร์กเนี่ย หิมะมาเร็วกว่ากำหนด แล้วน้องฟิล์มก็อยู่ใกล้ๆแคนาดา ก็เลยอยากจะดูเป็นความรู้แล้วก็ เผื่อมีอะไรจะได้ เฟซไปหามาม่าให้เตรียมตัวไว้นะ ถ้าเป็นความรู้นิดหน่อยก็น่าจะช่วยได้ เอาละ ถ้าคุยเรื่องน้องจ๊ะเทอร์โบเนี่ยก็ ในแง่มุมจริงๆอ่ะที่เขาดังเนี่ยก็ดังเพราะสื่อนะ เอ่อจริงๆแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยคือเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ที่เติบโตขึ้นมาจาก วงการการแสดงซึ่งเรียกว่าการแสดงแบบ แบบ stage on stage ที่ เวลาใครติดต่องานก็จะติดต่องานจริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีหลายวงนะแต่ที่ป๊าป๊าพอรู้จักก็จะเป็น วงวาเลนไทน์ วงเนี้ยวงเทอร์โบเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยิน ก็มีวาเลนไทน์อะที่ดังๆนะ ถามว่าวงวาเลนไทน์เป็นแบบไหนก็เป็นสไตล์แบบ น้องฟิล์มเคยโตขึ้นไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่านะอาจจะยังอยู่ล่ะ ถ้าโลกไม่แตกซะก่อนนะ ก็จะเป็นวงที่มี หางหางเต้นนะเขาเรียกหางเครื่อง หรือจะเป็นพวกแดนเซอร์นะนู่นนะ เดี๋ยวท้ายๆก็ ถ้าหนูอยากโตขึ้นมาหนูถ้า YouTube ยังอยู่หนูก็เปิดได้ดูใน YouTube แล้วกัน ก็จะเป็นวงที่มีวงดนตรีมีเครื่องดนตรีมีกลองมีกีตาร์เบสมี เครื่องเสียงมีเวทีมีไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณเนี้ย อ่าเดี๋ยวพ่อป๋าก็จะ search ให้ดูด้วยให้หนูเป็นตัวอย่างว่า อ่ามันเป็นยังไง ถ้าในแง่มุมของเขาก็ อันนี้ก็เป็นความรู้ก็เป็นเรื่องคิดว่าคุยกันนะครับให้สมาชิก azlox ได้ฟัง ก็ถ้าพูดถึงมองตัวเขาจริงๆก็ มันเป็นอาชีพอะนะอาชีพ แต่มันผิดมากตรงที่ว่าเขาใช้อาชีพในการ สร้าง image politics หรือว่าสร้างภาพพจน์ ภาพพจน์ เขามาเล่นกับอารมณ์คน ซึ่ง ถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลก แต่ถามว่า มันมันไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงที่ว่าพอมันเป็นสื่อคนได้ดูเนี่ยมันไม่เป็นมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อเด็ก ไม่หรอก ก็กลัวว่า เด็กๆจะเข้าใจว่า อันนี้คือหู แต่กลัวจะเข้าใจว่าหูไปอยู่ตรงอื่นอะไรเงี้ยกลัวเขาจะเข้าใจผิดอย่างนั้นในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเจตนาของ การแสดงเนี่ย เข้าใจนะว่าคนโพสต์คลิปเนี่ยมันคงไม่ได้คิดอะไรมาก ก็อาจจะแค่โปรโมท วงดนตรีของตัวเองไปอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคงจะไม่ดังนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือถ้าเขาหยุดได้เขาควรจะหยุด หรือถ้าเกิดมีสามัญสำนึกสักนิดเนี่ยผมว่า ควรจะลบคลิปออกจาก YouTube ไป คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนที่เปิดคนที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยมีลูกมีเต้าแล้วเกิดลูกเต้า เกิดไปเกาตรงนั้นเหมือนกับน้าที่เขาเกาเอาไว้อะ แล้วเกิดวันหนึ่งลูกสาวตัวเองไปทำอย่างนี้คนที่ทำคลิปก็คงไม่ชอบหรอกครับผมก็คงไม่ชอบ แต่พูดถึงว่าถ้าแก้ได้ก็ควรจะแก้นะครับควรจะแก้ควรจะแก้ดีที่สุด แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสื่อสื่อก็ไม่ควรสนับสนุน ผมก็ดูหลายรายการนะไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรรายการที่ดังๆอะนะ ทุกทุกรายการก็พยายามจะเกาะกระแสเพื่อจะให้รายการตัวเองมีเรตติ้งขึ้น ซึ่งถามว่าในแง่มุมการตลาดก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับอยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอรายการอย่างรายการรายการหนึ่งก็ดีนะที่มีพิธีกรผู้หญิงเนี่ย
พี่ไผ่
ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจที่ไปตามชีวิตของเขาไปดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ ให้ฟรี
ก็เป็นการให้ผู้ชมอยากคือผู้ชมเขาอยากเห็นว่าเขาใช้ชีวิตยังไงแต่งหน้ายังไงอะไรยังไงเงี้ย
ให้ฟรีแล้ววันนี้ไม่เอาค่าตัวเดี๋ยวให้ฟรีสิบชุด คิดดิบวกลบ
แต่ว่า จะให้ดีน่าจะมีรายการสักรายการหนึ่งที่ ที่น่าจะถามตรงๆว่า จะพอได้หรือยังอะไรประมาณนี้นะ ผมว่าจริงๆอันดับแรกอ่ะคลิปใน YouTube ควรจะลบออกก่อน ควรจะลบออกเลย ให้มันน่าจะเป็นแค่กระแสที่ผ่านไปแต่ไม่ควรจะมี ไม่ควรจะมีภาพอะไรที่มันยังค้างอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการที่ทำคลิปมาลงมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็มันก็มันก็ผิดจรรยาบรรณนะครับ แต่ในเรื่องของน้องจ้าเนี่ยมองว่ามัน มันเป็น มันเป็นการพลิก พลิกความรู้สึกที่ทำให้คนตายด้านนะ ให้ทำให้คนรู้สึกชินชาว่าต่อไปใครอยากจะทำคลิปอะไรออกมาในแง่มุมแบบนี้ก็ทำได้หมดอะนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งมีคนอาจจะ ทำเพลงขึ้นมาเพลง ไม่ใช่คันหูอะไรเงี้ยแต่จะเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย ที่มันแง่มุมสองแง่สองงามจริงๆโดยตัวเพลงผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะคนที่ร้องไว้เดิมผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ว่าการสื่อสารในแง่มุมอย่างนั้นผมว่าไม่ควรทำ ก็ไม่ควรทำ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจรรยาบรรณนะครับแล้วแต่ว่า ว่าแต่ละคนจะมีความรู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมมากน้อยแค่ไหน ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกทุกวันนี้ เฉพาะอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่มี โลกไซเบอร์มีทุกวันเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ มันก็เป็นทั้งเหมือนดาบสองคม ถ้าเราคิดว่าเราจะทำแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีลงมาใน YouTube เพื่อให้คนสนใจเข้ามากดไลค์ให้คนเข้ามาดูเพื่อได้คะแนน ยิ่งตอนนี้ทั้ง Facebook YouTube ก็มีการ ให้คะแนนให้อะไรต่างๆพวกนี้มันก็ ผมว่าถ้าจะให้ใครยอมรับผมว่าให้ยอมรับในสิ่งที่ดีดีกว่า ในอีกเรื่อง พูดมากไปเดี๋ยวเขาจะด่า อ่ะเดี๋ยวมาพูดหนังเรื่องนี้ <coughs> เดี๋ยวก่อนจะนอนเนี่ยผมก็ก่อนที่จะพักผ่อนผมก็จะดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ ก็มีแนวความคิดว่าเดี๋ยวจะลองตัด คร่าวๆมาให้สมาชิกได้ดูนะให้น้องฟิล์มได้ดู จะลองผมลองมานึกดูคร่าวๆเนี่ย ภัยพิบัติเนี่ยมีอยู่หลายตัว ถ้า คือ ผมเคยศึกษา ไบเบิลนะครับเคยอ่านพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์แล้วเคยศึกษาแล้วก็ มีความค่อนข้างเชื่อว่ายุคสุดท้าย น่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วล่ะ ผมก็เลยลองจะเดี๋ยวพอดูเสร็จจะลอง จำลองตัดต่อ เอาเอาหนังหลายๆเรื่องมาลองยำ ลอง เอามาตัดต่อให้ให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยโลกยังย้อนไปเมื่อหลายสิบปีเนี่ยเมื่อเทคโนโลยียังไม่มาคนยังมีจิตสามัญสำนึกที่ดีเนี่ย ก็ไม่แปลกที่ ที่พระเจ้าหรือว่า ศาสดาของทุกศาสนาเนี่ยยังไม่โกรธ แต่ตอนนี้ผมว่ามันถ้าเป็นเราเราก็น่าจะโกรธนะครับแม้ตอนให้เรามีลูกประมาณ ลูกโตขนาดโตขึ้นแค่ไหนเราก็ยัง ลูกก็ยังทำผิดตลอดก็คงวันหนึ่งที่เขาต้องลงโทษผมว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันครับถ้าเกิดว่าโลกนี้มีพระเจ้าจริงๆงั้น ผมจะจำลองเหมือนกับว่า ทั้งแผ่นดินแยกฟ้าผ่า ลาวาไหล ทะเลเดือด สึนามิต่างๆพวกนี้จำลองว่าถ้าเกิด เขาเป็นหัวอกเป็นพ่อหรือเป็นคนที่ เป็นคนที่ เหมือนเขาทนไม่ไหวกับการกระทำของมนุษย์เนี่ย เขาจะรวมหัวกันยังไงเพื่อจะทำร้ายเราเพื่อจะเตือนเรานะครับเกิดเรายังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปอยู่เนี่ย ผมว่าเราควรจะตระหนักได้แล้วครับที่จะกลับมาหัน มามองถึง การรักษาธรรมชาติ การใช้ชีวิตแบบยั่งยืนแบบ ที่ในหลวงท่านได้พูดไว้ว่า คือจริงๆเข้าใจคำว่าพอเพียงของท่านเพราะว่า ถ้าเราไม่เวอร์เกินไปไม่ overload เกินไป ไม่ทำร้ายธรรมชาติมากเกินไป อยู่แบบพอเพียงอยู่กันแบบใช้ชีวิตแบบเฮ้ยมีเท่าไรใช้เท่านั้นอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าทุกคนคิดได้อย่างนั้น ธรรมชาติจะไม่ถูกไม่ถูกกระทำมากแล้วก็เขาก็จะคงจะไม่เอาคืนนะครับ อ่าเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมดูหนังก่อนแล้วก็เดี๋ยว มีเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวจะลอง ตัดแล้วก็ทิ้งไว้ในตอนท้ายให้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คุยกันพอพอประมาณเนาะคุยกันมากเดี๋ยวเดี๋ยวงานจะเข้านะครับเอาถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูหนังแล้วก็เดี๋ยวลองตัดให้ดูครับ